มา พี่เมธเข้ามาสิ
อะไร
โอ้ นี่ก็ได้เนี่ยผมจะไม่ยุ่งเลยอะเอาวะ เออ พี่ตัวอะไรดีพี่
เล่นให้เต็มที่เล่นให้เต็มที่ ตัวอะไรไม่ต้องนัดหนูเคยไปคิด
มาพี่มาโชว์หน่อยวะคู่นี้ <laughs> มือภายในตัวเข้าใจเปล่า
กูตะเกียบมึง
คุณเมธครับ
เข้าใจไหม
ถ้าคุณมีฝีมือมากพอแล้วก็แค่นี้ไม่เป็นปัญหา
เย็ดเค
ตะเกียบมึง
เก้า
<laughs> ตาหน้าเดี๋ยวผมก็โดน
เก้าเก้าเก้าไปนี่
โอเคโอเคโอเค
พี่ไปนี่โอเคนะ
ได้เลยพี่
โอเค
โอเคคือผมเข้าป่าใช่ป่ะพี่ก็ไปกลางโอเคสุดยอดพี่
เออ
เออระวังนะ
เห็นไหมนะพี่เอาสมัยมาเนี่ยไม่เห็น
เออสุดยอด
กูก็ไม่ได้อยู่ในพวกนั้นอยู่ละ
อยากโดนเชนตบล่ะครับ อยากโดนเชนตบจังเลย
เรื่องของมึง
กวนตีนขมับแม่ง
อยากโดนทะโบสบะ
เก้าเก้าเล่นเพลงเล่นเพลงเล่นเพลง
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
เอาฟอร์มตี
อืมมันจะมีของ
มาเรามาสัก บทสัก
มาบรรเลงเพลงข้ามเลนแม่งเลย
เพลงงานศพพี่เบส
เพลงข้ามเลน
เออตบอะไรเพลงข้ามอะไรกันเลยครับ มาคนเอาปู
อะไรอะไรอะไรคุณมาทำอะไรตรงนี้ ขึ้นไปหนึ่งที <laughs> อะไรอ่ะ
ไม่แบบเอ้ย
อะไรวะ
ได้ไม่ถนัด
แปดติดไอ้
แบบไม่ค่อยข้ามไม่กลัวเลย ระยะแบบเนี้ย
แปดติด รู้ว่าจะตายก็
เม็ดเม็ด
มันน่าจะข้ามได้ไม่ใช่เหรอ
ยังจะ แทนที่จะเดินหนี
เม็ดดูนะ
กับเดินเข้ามาค่ะ
ดูนะดูนะดูนะ
แต่มันติดกำแพงคุณแบงค์
มันไหม ฟันว่าวไปหนึ่งทีตายวิเศษเห็นแก พี่แบงค์ก็ตีหนีเชื่อผม เย็ดแค่ยังไงจังหวะนี้ ดูเชิงนะดูเชิงกันนะเลือดวันทีโอเคผมจะไม่เข้าไปยุ่งนะ
ของพี่ ของพี่ยังน้อยเยอะ
จริงๆผมจะไม่เข้าไปยุ่งเลย
เออเก้าน่าจะนั่น
ไม่ได้ไม่
จริงๆเม็ด
ได้ assist ไม่ได้ assist
ไม่มีแอสซิส
ไม่มีไม่มี
ไม่
ไม่มี
ไม่มีก็เฮียแล้วมึงไปแทงดาบมาเมื่อกี้
โดนไหมพี่แบงค์
ไม่โดน
ไม่โดน
เฮียมึงอย่า
ฟันลม
damage กูล้วนๆไอ้เหี้ย
ไม่มี assist อย่ามา
มึงอย่ามาทำตัวอย่างนี้เลยสัตว์
อ้างไอ้เหี้ยอ้าง 108 เลยว่ะ
มึงกด Tab ดูในไอ้ก้ามันมี assist ที่ไหนนะมึงกด Tab ดู
พออ้าง 108ผมมา
มึงอย่ามาทำอย่างนี้เลย
โชว์ตัวผมมาโชว์ตัวผมมาขอลายเซ็นพี่ไอ้ที่อะไรของพี่เนี่ย
โอ้ใช่พอ
โอ้
คนดังไอ้เหี้ยคนดังเนี่ย
ใช่
มาขอลายเซ็นเฉยๆอะระยะขอลายเซ็น
<coughs> บ้าบอ
อะไรเนี่ยไม่โดนไม่ทันโดนเลย
เนี่ย
<laughs> อ้างซะแล้ว
โอ้แม่
อ้างซะแล้วคุณเมธ
มึงอ่ะใช่ล่ะ
หลอกพี่นี่ เทเลยนะเว้ย
ไม่เห็นเกี่ยวกันเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเมดไปไหนวะ
จะบอก911
ไม่อยากสู้กูหรอ
ทำอะไรเก้า
ใจอีคิวแฟดไอ้เหี้ยไม่ติดแล้วขึ้นมาดิ มาแล้วมาแล้ว มาดิครับ เหี้ยหลบได้หลบได้
อย่าที
เอาจุดมาจุดกลับเลยเอาดิ ไปแล้ว
สนป่ะแบงค์
โอ้โห โอเค ไม่โดน
ฮัลโหลแบงค์
อืม
สนป่ะแมตช์คลายเครียด
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่ได้อัพยังไม่ได้อัพ
โอเค
อ่ะดับจิ้มโอ้ยเหี้ย
ยังไม่ได้อัปเดตแนวเลย
ได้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 
สไลด์ขั้นเทพ
อันนี้กูแบนไม่ได้เลย
ไอ้ มาดิครับมาดิครับ
นี่กูก็ตีป้อมไม่สนใจเขาเลยนะไอ้แค่แม่ง
มา
ไล่กันกูตีบ้าน เออดีว่ะ
เก้าอย่าเดี๋ยวดิ เก้าเมื่อไหร่จะปล่อยลงตัวพี่
ไปดิ
ตายนะนายก้าว
เฮ้ยคุณแบงค์ไม่เอาเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้คุณแบงค์แม่งโคตรสารเลวเลย
กวนตีนขมับแม่ง
นู่นดิสารเลวจริงๆมาขัดคนอื่น
มึงลืมหรือเปล่าว่านี่เป็นแมตช์2-1
เออมันเป็นแบบของมึงนะ
ไม่ต้องเลยป่ะ
มึงกับก้าวก็ลุมกูกันตั้งหลายรอบ
เออ
ผมก็ไม่ได้จะลงมาเลยสักหน่อย
เฮ้ยพี่รอบ สองรอบเอง
อ่า
สองรอบ
สองรอบแต่หลังๆนี่มาเป็นสิบแล้วนะ
ข้างหลัง เอา
ถามว่า
เขาไม่ได้เรียกว่าลุมเขาเรียกว่าเป็นเกมสนุกสนุกไงพี่ผ่อนคลายผ่อนคลายตามหัวข้อ
ใช่เป็นใช่
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นไอ้เมดก็ผ่อนคลาย
เออเราจะไปหัวร้อนทำไมเนาะพี่เมธเนาะเราก็ผ่อนคลายกันดิ หัวร้อนอยู่คนเดียวว่ะเออ
อืม เดี๋ยวพี่ยังไม่ทันบอกว่าพี่หัวร้อนอะไรเลยเฮ้ยคุณแบงค์ไม่เอาเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้คุณแบงค์แม่งโคตรสารเลวเลย แต่อันนี้คิดไปเองเลย
แล้วไปคุณแบงค์กันเป็นเอ
ใช่เลยอย่างนั้น
เอออันนั้นจะรอ damage กับก้าอยู่แล้ว1-1
ได้ยินอย่างนั้น เออว่าผมมีความสุขก็วันนี้แหละ
อ๋อ
เออ
มีความสุขที่แกล้งมัน
โอ้ยเร็วจ้า
เหมือนไงล่ะ
แม่จากเล่นจากเล่นวิ่งไล่จับจังเลย พี่เมย์
เออ แต่ฟาร์ม
อย่ามาวิ่งกันแถวพี่แล้วกัน
ออกแล้ว อาจจะปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยได้ชิบหายละชิบหายละ
ไอ้ไอ้เวจอยหรอ
เหี้ยละ
โอ้ อะไรเนี่ย
ถ้ามาวิ่งใกล้ๆกูไม่รับประกันชีวิตเลย
ไม่รับประกันนะ
วิ่งใกล้ตรงไหนเนี่ย
บอกแล้วให้ไปทำประกันก่อนพี่เมธโอ้ย
ไม่ได้วิ่งใกล้เลย
เกมไม่เลย
อะไรเนี่ย
เลิกเลิก
ก็ผมไม่เล่น
เลิกนานมาก็จบแล้วคุณกลัวหน้าแตกเหรอ
พูดก็พูดไป ไอเออร์กอฟเมื่อกี้พี่ก็เพิ่งเล่นมาสาม
ไอ้เหี้ยดาบกลับมาไม่ทัน
อ่า
พี่ว่าพี่โดนลุมไปแล้ว
เออพี่จะโดนลุมแล้วอ่ะ อยากไป โอเค เอาไม่จบเหรอ
เยี่ยม
เอา เอา โอเค
กูให้โอกาสมึงเต็มที่แล้วนะไอเม็ดรีบฟาร์มไอ้เหี้ย ฝูงนั้นอะรีบฟาร์มไม่แบบ
อ๋อเออเว็บนั้นแหละ ไม่มาไม่ทันไม่ทัน
นิ่งอีกนิ่งอีก
ผมรู้แล้วตัวอะไรสู้กันดูกับพวกพี่ดิ
สายให้โอกาสอลิปลี
เอาไก่ลิปปี้
ไม่
<coughs> ก็พอคล่องขึ้นเยอะหน่อยไอ้เหี้ยคอมโบ
ต้อง
คล่องคล่อง <laughs> คล่อง
ตะแปะเอ้ย
โอ้
เอ้ย
อะไรนั่นน่ะ
ทำอะไรของมึงเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ตุ่มตุ่มอ้าวเรียบร้อยเก้า ไอ้แปดไปเลย
มา
อะไรจะขนาดนั้น
แน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านบ้านบ้าน
ไม่รู้ตัวเหรอก้าว
อ่าเรียบร้อย
ไม่รู้ตัวเหรอ
โจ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 โอ้ my god
ไม่น่าไม่น่า อ่ะเดี๋ยวพอมันจะเล่นเล่น
ปอนจะไปเล่นแล้ว
เล่นดีเล่นเล่นเล่นมันเล่นแน่นอน
นั่นใจก็ตอน นั่นใจก็ตอนโยกไปฝั่งนู้นละสิ
ไม่เอามันเล่นไม่เก่ง
อ่ะ
เอาก็พี่ดูดิพี่โปรไฟล์เหมือนกันพี่ก็ไปดิ จะได้คู่กันไง
ทำไมอะ
คู่กันคู่กัน
What
ผมไปก็ได้มากดดิ ผมมาตัวอะไรดีว่า พี่แบงค์มองไฟรุนอะไรเหรอ
มอลไฟดาร์คฮาเว
เอาตัวอะไรไปลองเล่นดี <coughs> หัด นี่นะขอใช้คำว่าหัดอ่า อ่ะตัวเนี้ยกันสรุปคิดอะไรไม่ออกบูเอาตัวเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช้รุนแล้ว
ไม่รู้หัดเล่นเหมือนเดิม
เล่น
อ่ะ หัดต่อ จะใครจะทำโบบาได้ก็เรื่องของพวกเขา ทันนี้จะหัดต่อ
มันรู้นี้ปะวะ ไม่ใช่แหละเนาะ โอเคโอเค
จงใจอะเปล่า
ใจอะเปล่า
ไม่รู้
เออจงใจอะเปล่าคนคนนี้
ได้ ว่างเหรอ
อะไร
มา
ไม่แกแล้วแหละเอ้ย
อะไร
มา
คุณนี่แบบโดนล่อซื้อได้ง่ายๆเนาะเชิญมาเข้ามา
เดี๋ยว ก็เตือนอะ
ก็มันว่างอยู่ไม่ได้ไม่มีใครเล่นไงแบบไม่ได้เล่นกับใครก็
ก็
อ๋อ
เลย
เตือนถามไงเห็นกดชวนปอนนะ
ว่าคนของผมคนนี้คือแบบ โคตรสุดยอดอะแบบเออให้ระดับ proplayer อะไม่ใช่เดี๋ยวดูในเกมอะ
อะไร สุดยอดอ๋อ โอเคนั้นนะพี่ก็คนสู้ไม่ได้เพราะ
โอ้
จำคำผมไว้เขาแบบ
พี่เป็นแค่เทรนเนอร์
ไป
สุดยอดมาก
อ่ะ โอเคเพราะพี่
ตอนนี้เหรอ
เออเออใช่ใช่เธอไปป่าเราไปกลางโอเคปะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค ไปทางนี้ก็ได้ครับ
โอเคโอเคปะปะปะ
ผมยอมไปทางนี้ก็ได้
ไอเหลี่ยม
เออ เก้าพี่รู้ว่าแกต้องมาเลนกลาง
ครับ เฮ้ยเฮ้ย พี่รู้ได้ไงเนี่ย
ไม่รู้ พอแกพูดแล้วดังขนาดนั้นพี่คงไม่รู้อะ
โถโทษทีคิดดังไปหน่อยนะปอนเนาะ
ไม่ได้คิดดังแกพูดออกมาเลย
เรื่องนี้
เราต้องทำตามสิ่งที่เราได้วางไว้เว้ย
เออเฮ้ยเรามีแผนเอ้ยเออใช่ใช่ใช่เรานั่นแหละแผนนั่นแหละเนาะที่เราคุยกันไว้
มันอย่างนี้
แผน A B C D E F G
กวนตีนขมับแม่ง
โอ้โห
เออ
แผนไหนล่ะ
แผนกระโปงงั้นเราไม่ใช้หรอกแม่พี่เมดก็ว่าไป
อ๋อเหรอแล้วใช้แผนไหนใช้แผน A หรือแผน B หรือแผน C ล่ะ
โอ้โหอย่างนี้ถ้าเขาเราไม่มีแล้ว A B C อ่ะแก้วดาบหน้านุ่น
อ๋อหรือใช้แผนหนึ่งสองสามล่ะ
แผนจารลี
<laughs> แล้วมัน แผนดีแล้วพ่อหนุ่ม ไปก้าวมาเต้นกันดีกว่า
เออมาเต้นกันเหรอเนี่ย
เออนั่นแหละนี่มันไม่ใช่เต้นแล้ว ไม่นะไม่ใช่เต้นไม่ใช่
ไอ้เหี้ยไม่พี่เมดหมอรอด
ไม่ใช่เต้น
เลย
ต้องอะไร
หายไปไหนอะ พี่เบงหายไปไหน
พี่แบงค์ได้ไปขายยาแล้ว อย่าแก้ไออย่าแก้ไอพี่สัส
ทำไมไม่ขายของ
Shut the fuck up
<laughs> ทำไมมา
อุ้ยเขามาแล้ว
<laughs> ป่วย ไอ้กูแม่
ไม่ได้กิน
โอ้ยเห็นคนตายว่ะ
อ้
กลาง
ไปซะแล้วหัวหน้ากู
าว เฮ้ยเฮ้ยเธอ
หัวหน้ากูไปซะ
เกมแรกๆก็เป็นอย่างงี้
เอง
เก็บเหมือนกันเลยเก้า เข้ามา เก้าเข้ามา
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Broken แชมเปี้ยนตัวนี้มันอะไรกันครับเนี่ย
เหรอ
มันทุบทีหายเลยอะ
แกก็ แกก็สู้พี่ได้
มัน broken เกินไป
ผมบอกตอนไหนผมสู้ได้
ดูสิแกดูดเลือดแรงกว่าพี่
เอาไอเมดกาก
หายนะ
กวนตีนขมับแม่ง
เดินล่างหายไป กวาง
ไม่
มาคุณแม่
มันหายอ่ะ
ไปอยู่แล้ว
กวางหาย กวางหลุด กวางหลุดเลนไปเลนอื่นแล้วเอ้ยกวางกลับมาแล้ว
ที่ว่าบางทีก้าวก็ไม่ควร การรีบร้อนเนี่ย นะก้าว
ระวังตานะ ระวังตานะ
อืมก้าวไปไหน ไม่มาหาพี่หน่อยเหรอ
ไม่เอาพี่ผมตาย
อืม
กลัว
ก้าวจะสุดนะ
ครับ ครับ ต่อดีกว่า
ก้าวจะไปตายได้ยังไง
ไอ้เหี้ย ไอ้
ก็จะอยู่เหรอวะเธอ
เออ
เมส
อ๋อ
โฟกัสผิดจุดอะมึงอะ มึงต้องรู้ว่าตัวมึงทำอะไรได้
ใจ ตีอะไรวะน่ะ
เอ้ย
เอ้าเมส
ไม่ได้ผมโดนพา
เออ ดูใช่ไหมต้องทำอะไรต่อ เอาเออเลยเออเลย เออได้ อืม เออว่ะ เออ
เจ็บกด skill ไม่ติด
นี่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 โอ้หัวหน้าทีผมฉลาดหลักแล้ว
<laughs> อะไรวะ
ฉลาดหลักแล้วจริงๆคนคนนี้
จะ ไม่ให้ดึงหน่อยเหรอขอดึงหน่อยดิดึงหน้าไว้แล้วโอ้
ฉลาดหลักแหลมสุดๆไปเลย
ก่อน
โอเค
สู้เขานะให้กำลังใจนะอยู่ให้ได้นะ
ไม่ไหวหรอกมั้ง
ไอ้ skill มาไม่ทัน
เอาอีนี้เลยเอาอีนี้เลย
<coughs>
ไม่ต้องแล้วเธอเขากลับแล้ว
ขอบคุณ
ผมเชื่อมั่นในตัวคุณเสมอ
กูก็เชื่อมั่นในตัวมึงเหมือนกัน
เอานั่นน่ะ เอาไม่ได้วะ
<laughs>
เขาโหดกว่าวะ
บอกแล้ว
เออเออ
ไปเลยเมธเป็นไฟเตอร์จงร้อนแรงและดุดัน
เออ เธอตามจริงเธอไม่เอาลีเลียได้ตั้งนานแล้วทำไมเธอไม่เอาครีมวะฮัลโหล
ให้เหมือนกับใจของกูเลย ไปเลยเมธเมธเมธไอ้ตัดเมธไอ้เหี้ยอย่าได้ไม่กูผิดหวัง
เออ เอามาเธอ เธอสู้มันเออ
เออ
ทำให้กูผิดหวังแล้วไอ้เหี้ยแม่
มัน ตกมันเออ เออเธอต้องชนะดิวะ
เมธมึงทำให้กูผิดหวังแล้วเมธ
หัวหน้าทีมของผมหัวหน้าทีมของผมเออหัวหน้าทีม
โอ้ สวยเมธทำดี
เลือดเออ หัวหน้าทีมของผม
เออมึงก็เด้งกันไปมึงก็เด้ง เด้งกันไปสองคนเนี่ย เออผัดกันเด้งผัดกันเด้งเออ
หัวหน้าทีมของผมหัวหน้าทีมของผมเอ
เออ
อ
เออ เออ
มึง
วู้
นี่ก็ไม่เวิร์อยู่ดีอ่ะไม่รู้จะออกอะไรดี
ทำดีแล้วเมธแต่มึงยังทำดีได้ไม่พอ
ใช่ใช่
เราท้อแล้วแหละ
พี่ก็เลยเอา controller มา 15 เต็มที่เลย
ตั้งสามคนเนี่ยบอกให้กันว่าจะเหลือไว้กันเลยแค่เราไว้กันคนเดียวเราจะไหวได้ไงเนี่ย
เออ แต่ก็ได้อยู่
หัวหน้าทีมไม่ได้เรื่องเลย
ไปเลยเรา เรา เขาเรียกนะเราความหวังสุดท้ายของฉัน
เรามินเนี่ยน
ยาผมหมดแล้ว
เราความหวังสุดท้ายของฉัน
ยาผมหมดแล้ว
เออกูรู้มึงมีอติไอ้เหี้ยแม่
โอ้เฮียตีสแต็กสุดท้ายไม่ทัน ช่วยหน่อยดี อาจารย์โอ้ยหัวหน้าทีมผม หัวหน้าทีม เอาทำไมตัวนั้นเอาตัวนี้เอาตัวนั้นข้างนี้เออ
เอาเมตรทำไมทำงั้นล่ะเมตร
ทีมหน่อยหน่อยเรียบร้อยเอ็น
ไปเลยเราลูกสมุน
เฮียไอ้เฮีย ไอสัตว์มัน
เ
โคตร
โอเค
ออหัวหน้าทีมของผม
เฮ้ยถือว่าผม ถึงบอกผมบอกก็
ถึงจะพลิกทำมาไม่ดีแต่
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรก็ปอนก็ถือว่าได้โชว์ฝีมือที่แท้จริงของเขาเออก็โหดอยู่
ส่วนพี่ก็ได้โชว์ฝีมือที่ไม่แท้จริงของพี่
โหดเทียอะไรเรายังไม่เก่งเลยยังมีคนที่เก่งกว่าเราตั้งเยอะ
เออ
ที่ damage ได้เมทมากกว่ากูอีกนะ
โอเคก็เป็นเกมที่สนุกไปอะเฮฮาปาร์ตี้นะอย่าเครียดกันเลย
หัวหน้าทีมผม
บอลบอลโหด
Are only as strong as we think they are.